โอเคครับตอนนี้นะฮะเฟรดดี้อยู่ตรงนู้นนะฮะ รอเราไปช่วยอยู่เจ้ามูลจับตัวไป อย่าให้เปิดไฟได้นะเจ้ามูล จะเจอแน่ ประตูนี้ไปทางไหน เรามาจากลิฟต์ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ขอชาร์จแบตก่อนแล้วกัน บรรยากาศทำไมมันเงียบเกินมันต้องมีหุ่นยนต์สิ เงียบๆแบบนี้มันหลอน ไปทางไหนตรงนี้ ไม่มีใครเลย ไม่มี
Freddy, there's something here.
<laughs> มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้คุยกับเฟรดดี้เหรอ เฟรดดี้นอนอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ เออ what คือ โอ้ยหันหลังให้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ว่างเล่นด้วยนะครับ ผมต้องไปซ่อมเพื่อน
It's blocked.
มัน บล็อก
I wonder if there's a way around.
ขอบคุณมากที่ทักเกกอรี่ อะไรทำไมขึ้นสีเหลืองล่ะ ทำไมขึ้นสีเหลือง เฮ้ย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  เสียงอะไรในท่อ
Not again.
เสียงอะไรในท่อว่าแล้วว่าแล้ววิ่งสิวิ่งเกกอรี่ โอ้โห แมงมุมตีฉาบ โอ้โหทำไมเฮ้ยถังขยะสวย อยากได้แบบนี้ไว้ที่บ้านสักอันน่ะ ชิก้าก็น่ารักเฟดดี้ก็ได้ มอนตี้ก็โอเคล็อกซี่ก็สวย อยากได้แบบนี้มีขายไหม น่ารักมาก save ก่อน ไม่ปลอดภัยใช่ไหมตรงนี้อะไรเนี่ย เป็นหุ่นดูแลเราใช่ไหมหุ่นพยาบาล อ๋อเจ้ามูนอีกแล้วเหรอ อ๋อ เห็นแล้วแบบหิวข้าวเหนียวมะม่วงนี่ไงนิสัยก็ออกจะดี เนี่ยถือลูกโป่งให้ เสียงมาอย่างไง เปิดไม่ได้ตรงนี้เปิดได้
Wait, that wall just moved.
ประตูอ๋อกำแพงขยับ นี่ใคร ตุ๊กตาเฟดดี้ตุ๊กตาชิก้า อ๋ออยู่ตรงนี้ นายอยู่ตรงนี้นี่เองอ้าวตรงนู้นก็มี ไปทางไหนครับ ชนได้ไหมล่ะ มันชนได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะมาที่กว้างๆก่อน เดินมาสิ ไม่ มันเดินได้ไหมตรงนี้ที่มันแคบไปไหมเอาแล้วนะเราจะ ทำไมมองเห็นใครมองเห็น เออ อู้ อู้ อ๋อแอบได้แอบได้แอบได้ โอเค โอ้ ตรงนี้ก็มี ต้องไปทางไหนอะ สวิตช์อยู่ตรงนี้ อย่านะ กดปุ่ม
So this is what you look like inside?
ข้างในพวกนายเป็นอย่างนี้เหรอ
Creepy.
น่ากลัวมาก เลย
I like you better with your shell on.
ชอบแบบตอนแต่งตัวมากกว่า หมายถึงในหุ่นพวกเฟดดี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นอย่างนี้กันทั้งหมด โอ้เดินตามมาด้วยเหรอ เอ๊ะแล้วตรงนู้นมีไหมล่ะ ถ้าเราหันมาทางนี้ เราต้องหันมาดูด้วย เอ๊ะกำแพง เอาอีกลุกขึ้นมาอีก ลุกขึ้นมากันอีก ลุกขึ้นมากันให้หมด แฮ่ สวิตช์อยู่ตรงนี้ ระแวงไปทั่ว โอ้ยเอาอุ๊บ
It's a security office.
ที่ไหนเนี่ย Security Office
Should be one of those badge head things in here.
ประตูปิด โอเค โอ้ย น่าจะมีตรานะฮะ ตราเต็มไปหมดเลยเกมนี้ ตราประตูตรงนู้นตรงนี้ โอ้ยหุ่นยนต์เพียบเลยอ่ะ อันนี้ใช่ไหม เอามาเร็ว ที่เซฟมีไหมเนี่ย เอามาสิ
Got it!
ได้มา แล้ว
I can open parts and service now.
โอ๊ะ เปิดมา
Things in here.
เปิดครับ ไฟฉาย เตรียมตัว พอไฟติดปุ๊บพวกนี้สะดุ้งนั่น
Got it!
แหละ
I can open parts and service now. Oh, come on!
โอ้ come on come on man ประตูอยู่ไหนล่ะ ประตูอยู่นี่ คือว่า คือผมจะไปตรงนู้นนะครับ พี่ไม่ต้องมากันนะครับ ได้บัตรผ่านมาแล้วฮะ เปิดประตูได้หรือยัง โอ้ยกว่าจะได้มา โอ้
I found him earlier and locked him up in Lost and Found.
ตี 3:15 เฮ้ยวันนี้ซ่า
Great news.
ข่าวดีนี่
Be returned to his parents.
เขาจะได้กลับไปหาพ่อแม่ได้
Can't.
ไม่ได้
Turns out there's no record of him.
เราไม่มีบันทึกของเขาเลย
How unfortunate.
โชคร้ายนะ
If you reattach my head,
ถ้าอย่าง นั้นเธอช่วยต่อหัวให้ฉัน
I will go look for him now.
ฉันจะได้ไปตามหาเขาต่อ
His name is Gregory.
เขาชื่อเกรกอรี่น่ะ
You know how I know that? His Fazwatch kept repeating,
รู้ไหมว่าทำไมฉันรู้ได้ นาฬิกาของนาย ไงคอยพูดอยู่
in your
เกรกอรี่
Gregory, are you there?
นายอยู่ไหนเนี่ย เกรกอรี่นายอยู่ไหน
Gregory?
Vanessa,
วาเนสซ่า
all the Fazwatches sound like me.
นาฬิกาเนี่ยเสียงมันก็เหมือนกันหมดแหละ
It is.
Crap.
ถ้าเกิดนายเป็นส่วนหนึ่งของ เรื่องนี้นะ
Monty will run the shows until Parts and Service can slap their casing on the new formula.
มอนตี้ จะกลายเป็นคน แสดงโชว์เอง
Hang out here for a while.
อ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนแล้ว กัน
I gotta find that.
วาเนสซ่า
Leave me like this!
อย่าทิ้งฉันไว้อย่างนี้สิ วาเนสซ่าเดินไปไหน ไปไหนวาเนสซ่า เหมือนเฟรดดี้พูดเลี่ยงๆนะฮะช่วยเราไว้ วานเนสซ่ายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเฟรดดี้ช่วยเราโอ้โห
Gregory,
กิกโก ลี่
I am so glad you are here
ดีใจนะที่นายมาอยู่นี่นี่แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่เฟรดดี้
and alive. Use the console to let me out.
ใช้คอนโซลปล่อยฉันออกไป คอนโซลอันไหนอันนี้เหรอ โอเค แป๊บหนึ่งขอสำรวจก่อนนะเฟรดดี้ใจเย็นเป็นประตูของห้องของเฟรดดี้ อันนี้น่าจะเป็นล็อกซี่หรือเปล่า ชิก้าอยู่นี่แล้วก็มอนตี้นะฮะ4คน อ๋อเป็นส่วนซ่อมที่แบบต่อกับทุกห้องใช่ไหม Part and Service แล้วก็มีเจ้าตัวนี้อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งไม่น่าจะเดินมาใช่ไหมนาย <laughs> ไม่ว่างเล่นด้วยนะ เฟรดดี้ยังไงนะ ตรงนี้เหรอ
Welcome to Parts and Service.
Part and Service นะฮะ
Please select your desired procedure.
ต้องกดอันไหนล่ะเฟรดดี้ Power Upgrade เหรอ
Please enter the protective cylinder to continue.
โอเคต้องเข้าไปข้างใน เพื่อดำเนินการต่อ เฟรด ดี้
What they do to you?
Routine maintenance.
พวกเขาทำอะไรกับนายเนี่ย
I am functioning much more better
เป็นการ ซ่อมแซมน่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว
now. Grammar function error.
แต่ว่ามันพูดไม่ค่อยคล่องนะ
Perhaps I am still not to reattach my head.
นายช่วย ต่อหัวให้ฉันหน่อยได้ ไหม
I don't know. It looks complicated.
ฉันจะต่อได้ยังไงล่ะเฟรดดี้
Just
ก็แค่
reconnect the wires.
ต่อสายน่ะ ระวังหน่อย
I'm not quite myself at the moment.
เพราะตอนนี้ฉันเหมือนไม่ค่อยเป็นตัวเอง เลย
In case of an emergency, the protective cylinder will protect important service personnel outside of the protective cylinder.
โอ้ เฟรดดี้ เดินไม่ได้ โอเค
Deactivate calls now.
มันเป็นห้องที่แบบ
It is recommended that no mistakes are made during the procedure.
ป้องกันเราด้วยนะฮะ ถ้าเกิดซ่อมผิดพลาดอะไรอย่างนี้เราต้องไปอยู่ข้างนอก โอเคต่อ <laughs> เฟรดดี้แน่ใจแล้วนะ
To reconnect Freddy's head, repeat the correct sequence by pressing the flashing connectors.
ต่อหัวของเฟรดดี้ นะฮะต้องต่อ ยังไงนะไม่เข้าใจเมื่อกี้อ๋อ มันเรียงลำดับ แล้วถ้าเกิดกดผิดล่ะ อู้ เฟรดดี้ เฟรดดี้ไม่มีหัวแต่ jump scare ได้ แค่นี้เหรอ
Good job. Now use the testing console to run diagnostics and complete the procedure.
เก่งมาก แล้วก็ ใช้คอนโซลนะฮะ เพื่อเชื่อมต่อ ให้สมบูรณ์ คอนโซลอยู่ไหนอยู่นี่ อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหลืองฟ้าเหลืองน้ำเงิน เหลืองน้ำเงินน้ำเงิน หัวเฟรดดี้ก็หันนะครับ
Good.
เสร็จแล้วเหรอ ออกจากตรงนี้โอเคครับขอบคุณมาก กดตรงนี้ต่อใช่ไหม finish โอเคเรียบร้อย
There's so much tech stuff in here.
มันมีของทันสมัย เต็มไปหมดเลยนะ
Is there anything I can use to stop?
เฟรดดี้
Room in Rockstar Row.
โอเคไปดูที่ห้องชิก้าน่าจะมี Party Plus อยู่
You may find one there. Use the service elevators at the back of the room. They go up to Rockstar Row.
ใช้ ลิฟต์ หลังห้องนะครับ เหมือนกับตอนนี้เราต้องการอาวุธนะครับ Fast Blaster เพื่อเอาไว้ส่องหุ่นยนต์ ไฟฉายส่องไม่ได้ต้องใช้ Fast Blaster เท่านั้นข้างหลังไป เมื่อกี้
Freddy, check out these pictures.
ดูรูปพวกนี้สิเฟดดี้
Chica has some sort of special voice box.
ชิก้ามีกล่องเสียงใหม่ด้วยนะ
Roxy has new eyes. And Monty was given better claws.
ล็อกซี่มีตา ใหม่ มอนตี้เนี่ยมีกรง เล็บใหม่ด้วย
We have to get these. We could upgrade you.
เราต้องไปเอาพวกนี้ มา จะได้อัปเกรดนาย
Gregory,
เกรก อรี่
those parts belong to my friends.
ของพวกนี้เนี่ยเป็นของเพื่อนฉัน
I would never do anything to hurt them.
โอ้
What? All they've done all night is try to hurt me.
เฟดดี้ไม่ยอมฮะ บอกว่าเป็นของเพื่อน ไม่อยากทำร้ายเพื่อน
They get what they deserve.
แต่พวกเขาเนี่ยทำร้ายฉันนะ
There must be a good explanation.
มันน่าจะมีวิธีอธิบาย นะอ๋อหุ่นยนต์
They are not...
คือไม่ทำร้ายแขก
None of us are.
ที่มาเที่ยว นะครับ
Go against our programming.
เพราะว่ามันถูกโปรแกรมเอาไว้ว่าไม่ทำร้ายคนอื่น แต่เกิดอะไรขึ้นทำไมผม save ไม่ได้ล่ะ นี่ไงดวงตาของใครนะล็อกซี่ใช่ไหมกรงเล็บของมอนตี้แล้วก็กล่องเสียงใหม่ของชิก้านะครับ พออยู่กับเฟดดี้แล้วแบบรู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย ไม่อยากออกมาจากท้องเฟดดี้เลย <laughs> กลัวจะผ่านไม่ได้แต่ละอัน กลับเข้าไปใหม่ เฟดดี้เต้นหน่อยเร็ว ใครร้องไห้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้ชาร์จได้ใช่ไหมชาร์จก่อน เสียงใครร้องไห้อะ เต็มแล้ว ล็อกซี่เหรอ อันนี้คือห้องล็อกซี่
I'm not a loser.
ฉันไม่ใช่ขี้แพ้ อู้
Who's there?
ใครนั่นน่ะ
Freddy, get out of my room!
เฟดดี้ ออกไปจากห้องฉันนะ เออกำลังไปกำลังไป ครับครับครับใจเย็นใจเย็นล็อกซี่ โอ้ ล็อกซี่ร้องไห้ทำไมอ่ะ แบตหายไปหนึ่งก้อน เราต้องไปที่ห้องชิก้าใช่ไหม ต้องไปที่ห้องชิก้าที่ save อยู่ไหนเนี่ย เข้าได้ไหม ไม่ได้ ไปทางไหนล่ะ ห้องชิก้า โอ้ยสองก้อนแล้วทำไมมันหมดเร็วเหลือเกิน เฟดดี้กลับเข้าห้องได้ไหมเนี่ย น่าจะได้มั้งห้องตัวเอง อ๋อใช่มีที่ save ด้วยลืมไปอ๋อรู้แล้ว ท่อลมแน่เลย ท่อลมแน่เลย
Fighting.
วาเนสซ่าครับ วาเนสซ่ามา อีกแล้วเหรอ วาเนสซ่านี่เห็นไหม เห็นเราไหมเนี่ยเราต่อคอแล้วเดี๋ยวก่อนไม่เอายังไม่ได้ save ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม แต่เป็นทางเดียวที่ไปห้องชิก้าได้ตั้งแต่แรก อ๋อมันมีตัวแมงมุมอยู่มันมีตัวแมงมุม ใช่ไหมเสียงตัวแมงมุมใช่ไหม อันนี้คือห้องล็อกซี่ หรือชิก้าล็อกซี่สิเฮ้ยเปิดได้ โอ้โหโอ้โห โอ้เปิด อันนี้ห้องใคร มาผิดห้อง มาผิดห้องครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ มอนตี้ ขอโทษครับ ไปแล้วครับ มาห้องมอนตี้เฉยเลย กลับขึ้นไปได้ไหมได้อยู่โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่มี มีนี่ตรงนี้โอเค ไม่ใช่ไม่ได้จะเข้าห้องนี้ อ้าว ออกกลายเป็นว่าผมอยู่ในตัวเฟดดี้เหรอ ได้ไงอ่ะ กลายเป็นว่าผมอยู่ในตัวเฟดดี้ ทั้งที่เฟดดี้อยู่อีกห้องหนึ่งเมื่อกี้ เหมือนโดน warp มาเอ้าล็อกซี่ไปไหน ล็อกซี่หาย What ปฏิพัส
Freddy, I found the party pass!
เฟดดี้ ฉันเจอแล้ว
Well done.
เก่งมาก แล้วไงต่อโอ
Crap!
โอโอโอ
It's that horrible phone thing!
โอ โอมูนอีกแล้วเหรอ
Recharge station.
ไปที่ Recharge Station
You should be able to see their locations on the map.
สตาร์ทเลยนี่ไง นี่ไง เร็วไหมล่ะ <laughs> ไปทางไหน ชาร์จก่อนดีไหม เดินมาแค่2ห้องนะฮะแบตหมดไป2ก้อนเฟดดี้แบตหมดเร็วมาก แบตหมดไวมาก ทางนี้หรือเปล่าไม่เคยมาแค่ทางนี้ แต่น่าจะใช่เพราะว่าเป็นที่ยิงอันนี้ อยู่ตรงไหนเนี่ยล็อกซี่เลสตรงนู้น พิซซ่าอยู่ตรงนี้ drink
Are you lost?
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ นี่ไง Fazer Blast เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ขอบใจนายมากเลยที่มาเป็นเพื่อนเฟดดี้ นี่แหละตรงนี้แหละแน่นอน หาคนเก็บตั๋วนี้หรือเปล่า ใช่ไหม นี่ไงทางเข้าใช่แบตจะหมดแบตจะหมด <laughs> เฟดดี้แบตหมดง่ายเหลือเกินพี่ครับ ผมมีตั๋วครับ ผมมีตั๋วให้ครับกดไม่เห็นได้เลย เอ้า อยู่ๆเขาก็หายไปเฟดดี้โทษทีเราลืมนายไปได้ยังไง มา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 ด้วยกัน เราต้องไปด้วยกันเฟดดี้ แต่เฟดดี้นายแบตจะหมดแล้ว ถ้าแบตหมดจะเป็นยังไงนายจะ jump scare เราใช่ไหม อย่านะเฟดดี้ เราคือเพื่อนนาย ตรงไหนเนี่ย ไปทางไหนไม่ใช่ทางนี่ทางเข้า
You must be the new Fazer Blast recruits, and from the looks of you, the ought follow at all times.
ครับ มีกฎ 2 ข้อในการเล่นนะฮะ
Rule number 1.
ข้อ1 คือ
No running, no climbing, no jumping,
ห้ามวิ่ง ห้ามปีน ห้าม กระโดด
no hitting, kicking, pushing,
ห้ามตีกันเตะกัน
shoving, no shooting Faz Blasters in, near or close to other players' eyes.
ห้าม ยิง ใส่คนอื่นนะครับที่ ดวงตา
Being flashed in the eyes may induce seizures, blindness or semi-permanent paralysis.
ถ้าเกิดยิงใส่ตาแล้วตาจะบอดได้ โอเคโอเคโอ เค
If you are flashed in the eyes, immediately flush your eyes with soap and water.
ผมจะเล่น เลยครับ ซับหายไปไหนเนี่ย กด1กับ2เป็นการสลับไฟฉาย ใส่หมวกด้วยใส่แล้วเหรอ เอ๊ เท่ไปเลยเดี๋ยวนะ มันมีประตู3อัน นี่คืออะไร อ๋อเข้าได้อันเดียว พร้อมจะลุยแล้วครับ กดตรงนี้เหรอ มา จะได้อาวุธใช้สู้กับหุ่นยนต์แล้ว มู ฝั่งไหน ธงอยู่ไหนธงอยู่ไหน ชิก้าก็อยู่ในนี้เหรอ ได้ยิน ชิก้าก็อยู่ในนี้ด้วย <laughs> ชิก้า มาในนี้ได้ยังไงอะ เราเล่นเกมอยู่นะ
Intruder alert.
ชิก้ามาด้วยอะ โอ้ยใครยิงใครยิงใครยิงเมื่อกี้ แกยิงทะลุได้ยังไง ไหนอีกไหนอีกไหนอีก ไหนอีก มาสิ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 กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มี health bar นะฮะ
Defended the station.
เรียบร้อย
Move on to the next one, Space Cadet.
3 ธงฮะ ธง3อันนี่ไง recharge มาแล้ว
Resistance is futile.
ธง3อัน <laughs> ชิก้าอยู่ให้มันนิ่งๆหน่อยได้ไหม หาธงไม่เจอเนี่ย น่าจะอยู่มุมๆตรงนี้เหรอ หยิบยังเอายังอันนี้โอเค
Capture the flag. Time to defend.
แอบตรงนี้ได้แอบตรงนี้ได้
Flag.
15 วิ15 วิ10 วิ โอ้โหกระสุนหมด3 2 1
You have defeated the alien army.
เรียบร้อยออกทางไหน
Good job, Space Cadet.
ทางนี้ไปไหนเนี่ย
Proceed to the winner's elevator for your reward.
ไปรับรางวัลฮะ ขอบคุณครับ
Well done, Superstar.
เก่งมากเจ้า หนู
You won the...
ไปหยิบรางวัลนี่เลย ไหนล่ะทางขึ้น อ๋อนี่
In a secret room above Fazerblast.
เฮ้ย
It looks like a hideout.
อ๋อนี่คือห้องลับของ Vanny เหรอเป็น hideout ฮะ
Think her name is
เธอน่าจะชื่อว่า Vanny ใช่ไหม
Vanny?
Vanny.
Vanny เหรอ
It is very similar to
ทำไมมันคล้ายๆกับวานเนซ่าเลย
Vanessa, and also
แล้วก็กระต่าย
Bunny. That cannot be a coincidence.
มันไม่น่าจะบังเอิญใช่ไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่า Vanny คือวานเนซ่า กระต่ายที่แบบกระโดดร่าเริงดีใจดีใจ กลายเป็นพี่ยามสาวคนนั้น เธอมีสองร่างเหรอ เหมือนเฟดดี้น่าจะรู้มากกว่านี้แต่ไม่ยอมพูด อ้ำอึ้ง ทำไมชื่อคล้ายกันไม่น่าจะบังเอิญนี่คือห้องนอนเธอนะฮะ รกมากสกปรกมาก อันนี้หรือเปล่ารางวัลนี่ไงรางวัล ปืนทองคำ สุดยอด คือว่าเราได้มาแล้วเราก็อยากรู้ว่ามันใช้กันนายได้หรือเปล่านะเฟดดี้ <laughs> ไม่ได้จะเข้าไป อยากทดสอบหน่อย คงไม่ว่ากันนะ
Why though?
ทำไมอ่ะ <laughs> เฟดดี้โธ่
I am your friend.
ฉันเป็นเพื่อนนายนะ
Gregory,
เกกอ รี่
what are you doing?
ทำอะไรเนี่ย
I cannot see.
ฉันมองไม่เห็น
Your friend.
เออขอโทษขอโทษ อ่ะเดี๋ยวต้องหาอันนี้นะฮะออฟฟิศของ Security นะครับ อยู่แถวไหนเนี่ย น่าจะแถวนี้แหละ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดี